สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นน้องพอๆกันตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชุมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศกันนะครับจังวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สาวน้อยสาวน้อยเนาะสูงร้อยสามสิบบวกครับ สาวน้อย เอาเบือเรื่องดีช่วงดีนะครับเขาขุดกำลังนี่ครับ ขุดเขากำลังสีแล้วนะ สาวน้อยสาวน้อย ค่าเจ้าบาทนะครับสาวน้อย
ผมเปิดสองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเอาคือเดี๋ยวนะสองหมื่นเจ็ด หัวงาม ครับโคนหางเลยนะครับ ครับแขนหางคดหน่อยนึงนะ
ต่อได้ลดได้
เอาต่อได้ต่อได้น้องชีดใหญ่นังหนาดีนะครับขวัญอยู่หมองนั่งทับนะครับชีดใหญ่นังหนาดีล้วนเลยนะครับโครงสร้างดีนะครับ เอ่อสันหลังนะครับ นะครับเพิ่งแยกแม่มาก สุด สาวเจ็ดสาวเจ็ดนะ
โอ้หมาอะไรด้วยเนี่ย
เครื่องดำนมสีนะครับ นะครับหนังดีหนังดีนะครับ
ได้ค่าน้ำมันหรือนี่ตัวนั้น
อันนี้ราคาใดครับ
เล็บงามนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสี่
หกหกสี่
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเป็นหนึ่งนะสนใจโทรมาสอบถามกันเลย สาวน้อยสูงร้อยสามสิบ
ได้ตัวแล้วครับ
คุณนะ ยาวเยี่ยมดีนะ มื่อนี้มี งัว นะครับมีอันนี้เป็นสาวหน่อยนะครับแม่ลูกเบิ่งหน้าแม่ลูก ป๋าเป็น แม่ลูกแดงๆนะ แม่ลูก นะครับแดงๆสี่ร้อยสี่สิบห้าบวกแต่ร้อยห้าร้อยสี่สิบห้าบวกครับ เอาท่ายืนงามอยู่นมซีนมดีนะครับ ครับเขา เอาทาหยางงามเครื่องดำนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับแดงดีแดงคัก
ลูกหิ้วโป้
อ่าลูกชายฮิวโก้
ห้องสองเก้าให้เจ้าบาทให้รวด หมองถือใจเจ้าละ
ฮิวโก้อย่างเนาะ เอช พี ศูนย์ศูนย์แปดป่ะนะครับจำไม่ได้นะครับ
แม่กับแม่เด้ครับ ลูกกับแม่ครับ แต่บ่แฝด ลูกแรก
เปิดราคาแล้วไปไหนนะครับ
เปิดไปสามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันนะลูกแดงดีครับ ลูกแดงดี หน้าตาดีเป็นลูกนะครับ เอา จมูกสวยหูสวยนะครับนะครับจมูกสวยหูสวยนะครับบ่มีตำหนินะแมว ถ้ายืนงามเล็บงามนะครับนมสีบ่มีติงนะครับเอาครับ ลูกตัวที่เท่าไหร่นะลูกลูกตัวที่สองนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
แปดสามหนึ่งหนึ่ง
แปดสามหนึ่งหนึ่งไม่น่าสนใจทุกมา ว่าวิเชียนนะครับเอาโคมนี่ ลูกแดงดีครับนะครับลูกแดงดีแห้งนะครับ
แดงคือตัวตัวก้อนแดง
นี่ครับ ครับตัวแรกก็แดงลูกตัวที่สองก็แดงมันว่าครับ สนใจไหมเด็กหน่อยมันคือห่าวดี
สายส้นนี่ลีวะ
เด็กหน่อยมันคือห่าวดี เออมาจากจังหวัดส้นมาสาวหน่อย ค่าจักบาทครับแดง
หมื่นห้าพันห้า
ๆหมื่นห้าพันห้าร้อยเป็นไง โครงสร้างดีนะครับหมื่นห้าพันห้าร้อยสูงประมาณร้อยสิบห้าร้อยสิบร้อยสิบห้าแล้ว หมื่นห้าพันห้าร้อยเครื่องดำตัวแดงนะครับแข้งขาดีนะครับ ขอแข้งขอขาดีขอบหูดำนะเต็มเครื่องเลยนะครับ ใหญ่เพิ่นมีเบอร์นี่เจ้าบาทนี่
หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หมื่นเจ็ดพันห้าพันเคยมีเบอร์ใน เอฟ หนึ่งเนี่ย <laughs> นะครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยล้นขุดเขามีเบอร์ด้วยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
สองศูนย์เก้าสอง
สองศูนย์เก้าสองนะครับสนใจโทรมา
ครับ สุวรรณภูมิ
ครับอ่าอยู่สุวรรณภูมินะครับครับ นั่นครับอันนี้หมื่นเจ็ดนี่หมื่นห้าเอาสาวน้อยโอ้ปะปะปะ สูงร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเจ็ดบวกนะครับ เครื่องดำดีสีข้าวเปลือกนะครับปลาเป็นยางบอก ครับป๋าเป็น วันนี้บรรยากาศข้างหน้าส้นงัวงามก็คือคักอยู่นะครับคือคักอยู่นะครับ ครับคือคักอยู่นะครับ
ผมหมื่นกว่าเยอะครับ สามหมื่นสี่
<laughs> แม่ลูกแม่ลูกลูกกับแม่มันนะ
ครับ
ค่าจะบาทนะครับป๋า
แม่กับแม่ลูกกับแม่ครับ
แม่กับแม่ลูกกับแม่กัน
ครับผม
นะครับเปิดราคาหลับยังไงครับ
เปิดราคาพร้อมส่ง
ครับ
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองพร้อมส่งแบบร้อยโลนะครับสามหมื่นสองพันพร้อมส่งร้อยโล สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวก หลบหน้าหลบหน้า โคมนี่ออกกี่ลูกจะเป็นหนังลูกตัวแดงแดงลูกตัวแดงอยู่ เครื่องดำตัวแดงครับเครื่องดำตัวแดง เครื่องดำตัวแดง ตาอยู่งามเลย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เก้าสาม
เก้าสามหกเจ็ดนะครับสนใจโทรมาสอบถามกันครับ งัวอยู่กุดชุม อำเภอกุดชุมยโสธร อ่า เป็นงัวขนาดกลางๆนะครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกนะครับตัวแดงดีครับตัวแดงดี งัวงามงัวงามงัวใส่ไง งัวใหญ่ ใหญ่แม่ม่านเหรอครับนี่
ม่านครับเจ็ดเดือนแล้ว
แม่ม่านเจ็ดเดือนนี่นะ อุตันค่าจักบาทหนึ่ง
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเป็นเอางัวงามครับ ท้องเจ็ดเดือนสันฮุตตัน สี่หมื่นห้าแดงดีนะครับ สูงประมาณร้อยสี่ครับร้อยสี่สิบ ท้องเจ็ดเดือนนะครับ บ่มีตำหนิเลย จมูกสวยหูสวยนะครับนมซีนะครับ หมื่นสี่นะครับ ค่าซ้ำนี่นะค่าเบาๆอ๋อ น้องเพิ่นจะบาทครับ
ห้องเพิ่นเศร้าเก่า
สองหมื่นเก้าพันนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ศูนย์ศูนย์สี่หกนะครับว่าอยู่ใส่หนึ่ง
ว่าผมล่าใส่ครับ
กรมลาไสยครับ ครับ อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวเราออกเส้น ออกเส้นล่องค่ำเนาะ ครับ แยกไปเส้นล่องค่ำกรมลาไสยนะครับ หัวงามนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบร้อยสามสิบ เอามุมมีย้อนแสงเอาถูกไปเลยนะ สีข้าวเปลือกอ่ะท้องลายๆนิดนึงครับ ก็กล้ามเนื้อสวยมันเป็นเนื้อเป็นง้วนเนื้อ ของของเสียงงัวงามมันงัวงามมันแดงแดงครับ ร้อยสามสิบตัวแดงงามงัวงาม โอ้ โครงสร้างเนื้อข้อใหญ่นะล้นธรรมชาติมัน หัวหล่นๆธรรมชาติสาวหน่อยนะครับ สาวหน่อยจะบาทนะครับสาวหน่อย
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าแม่ลูก
เจ็ดหมื่นเก้าแม่ลูกอ่าซื้อสองได้สามแม่กระท้องนะครับเจ็ดหมื่นเก้า แม่ท้องหกเดือนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าอันนี้ โอ้ แม่สูงร้อยสี่ครับลูกร้อยสามห้าครับ เจ็ดหมื่นเก้าครับ เบิ่งนะเจ็ดหมื่นเก้าเนาะครับ แดงครับก้มออกที่ลูก ดอกไม่ลองแยกลูกเบิ่งเด้อ ถามเบิ่งเอานะคน เอาสวัสดีครับอาจารย์
ลูกพี่ครับ
ครับ
แมนบี
น้ำนะทรงมันออกเป็นบีบนะข้อ
เพิ่นท้องหกเดือนหรอ
ข้อใหญ่ข้อหนา
แม่ได้ประมาณไม่บาทนี่
ใส่เบอร์นี่ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
แปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้านะครับสนใจก็มาสอบถามกันด้วยนะครับ
ใช้เนื้อแข็ง
อ่ะ เป็นลูกผสมบีบนะข้อใหญ่ข้อหนาส่งคือบีบ แดงดีนะครับ นะแม่เพิ่นนะครับ เจ็ดเก้า สองตัวนะครับสองตัวสามหัวใจนะครับ แม่ท้องเจ็ดเดือนประกันท้อง
สองได้สาม
นะซื้อสองได้สาม
แม่นครับประกันเลย
นะประกันท้องนะซื้อสองได้สามเนี่ยนะ ข้อใหญ่ข้อหนา ส่งดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้ยางเลาะบนข้างนี่ เอาบรรยากาศเฮ็ดใบก็คึกคักอยู่นะครับบรรยากาศเฮ็ดใบคึกคักครับ โซนงัวงามหลายนะครับวันนี้ครับ ในห้อยหลายในห่างหลายพี่น้องครับ งัวคึกคักอยู่นะครับ ครับ เอาปริมาณ อ่าผู้ชมก็ ปริมาณผู้ชมก็ยังนะครับหนาแน่นคือเก่านะครับ เทียบกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ยังหนาแน่นซ้ำอาทิตย์ที่แล้วแล้วพี่น้อง ย่างหล่อเมืองข้างใน ย่างหล่อ นี่ห่างเวียดนามต่ออยู่ข้างใน สื่องัว มันห่างเวียดนามสื่อ
อ้าวซอยกัน
ในในในห่างมันสื่อสามสาม สามหมื่นสามบางคน
สามผมบ่ถึงสามเนาะ
ครับในห่างเวียด ในห่าง ในห่างเป็นต่อราคาเศร้าสี่ เอา สิได้กัน
มองแล้วเลยบ่
เศร้าสี่